เที่ยวไทยตั้งเป้าปรับปรุงตัวเอง ชี้ต่างชาติมาแล้วต้องไม่ผิดหวัง หมดยุคทำมากได้น้อย ทำมากได้น้อยก็คือว่านักท่องเที่ยวมาเยอะก็จริง แต่ว่าใช้จ่ายต่อคนไม่เยอะ ไม่เหมือนกับของยุโรปจำนวนนักท่องเที่ยวแต่ละประเทศเขาก็มีทั้งที่ใกล้เคียงกับเรา อย่างเช่นเยอรมนีหรืออังกฤษ แล้วก็ที่มากกว่าเรา สเปนฝรั่งเศสมากกว่ากันเป็นเท่าตัว แต่นักท่องเที่ยวก็จะใช้จ่ายเยอะด้วย ฉะนั้นเรื่องรายได้คงจะต่างกันมาก ถึงแม้ว่าปริมาณคนจะพอๆกันก็ตาม ครับ ก็เอาตามความคิดของออฟก่อน แล้วก็เพื่อนๆก็ลองฟังดูในนี้ว่าการตั้งเป้าการปรับปรุงการท่องเที่ยวของเขาเนี่ย เขาจะทำยังไง แต่ในความคิดของออฟเนี่ย เราควรจะเป็นวาระแห่งชาติ ไทยเนี่ยมีรายได้จากการท่องเที่ยวถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของรายได้ทั้งหมดด้วยซ้ำ แซงทุกอย่าง ประเทศจะมีอุตสาหกรรมอะไร จะอะไรยังไงเนี่ย การท่องเที่ยวคือรายได้อันดับที่หนึ่ง ฉะนั้นควรเป็นวาระแห่งชาติในการที่ปรับปรุงทั้งประเทศ ควรจะทุ่มงบประมาณมา ไม่ใช่ว่ามารอเก็บค่าเหยียบแผ่นดิน แล้วเพื่อจะให้ได้เงินแค่ไม่กี่พันล้านไปปรับปรุง ก็คือเราควรจะเน้นปรับปรุงสถานที่ คือตัวของธรรมชาติหรือวัฒนธรรมมันดีอยู่แล้ว แต่ปรับปรุงสถานที่คือว่าอำนวยความสะดวกให้สะอาด แล้วก็ปรับปรุงให้ดูทันสมัยนะ ทุกอย่างเลยที่อยู่ในสถานที่เที่ยว ทั้งป้าย ทั้งทางเดิน ทั้งให้มันทันสมัยอะ โลกนี้เขาอะไรทันสมัยล่ะ ก็ ก็อันนั้นแหละ ใช่ไหม การเดินทางด้วย จากสนามบิน จากสถานีรถไฟ จากท่ารถบัสไปที่ท่องเที่ยว ไปไง อ่า แล้วก็มีท่ารถบัสที่สะดวก ถ้าใครมาแม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านนี่ก็จะเห็นว่ารถบัสเขาดีกว่าของเราซะอีกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือรถบัสก็ต้องดี รถไฟก็ต้องดี แล้วก็มีการก่อสร้างที่เที่ยวที่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของประเทศ อันนี้ไม่นับของเดิมที่มีอยู่นะ ของไทยพูดถึงไทยแล้วนึกถึงอะไร วัดพระแก้ว อันนั้นมันของเดิม เอาของใหม่นะ มีการก่อสร้างแลนด์มาร์คใหม่ เขาเรียกว่าเป็น man-made คือของเราถือว่าอาศัยบุญเก่า ก็วัดพระแก้วก็บุญเก่าใช่ไหม บรรพบุรุษสร้างเอาไว้ หรือธรรมชาติทะเลอะไรก็บุญเก่า เพราะว่าถ้าพูดถึงว่าแลนด์มาร์คของเมืองเนี่ยเป็นอะไรที่ใครจะมาประเทศนี้จะต้องนึกถึงไอ้นี่เลย มันมักจะขึ้นไปอยู่บนเสื้อของที่ระลึกหรือว่าโปสการ์ดหรือเป็นโลโก้ในเว็บไซต์หรืออะไรเงี้ย แต่ของเรานี่ไม่มีครับ ก็คือเราตั้งเป้าในการปรับปรุงสถานที่ปรับปรุงทุกอย่างก่อน แล้วก็เรื่องของลูกค้าคือทีหลังว่าลูกค้าแล้วเดี๋ยวมาแล้วเขายอมจ่ายเยอะเอง มันเป็นไปตามกลไกตลาด นี่คือสิ่งที่ออฟเชื่อนะครับ ว่ามันควรจะเป็นแบบนี้ แล้วมาดูในนี้ เดี๋ยวข่าวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ เขาบอกว่าประธานบอร์ด ททท หนุนตั้งวอลลุ่ม ยกเครื่องท่องเที่ยวไทย แล้วส่วนของเพื่อนๆที่ฟังอยู่คิดว่าการท่องเที่ยวไทยควรจะปรับปรุงไปในลักษณะไหนก็ลองให้ความเห็นกันดูในคอมเมนต์ ก็บอกว่าการท่องเที่ยวคือเครื่องยนต์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยถึง สิบแป ดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือเศรษฐกิจไทยมันแย่มานานแล้ว แต่ว่าได้ไอ้ตัวการท่องเที่ยวนี่แหละมาพยุงเอาไว้ แล้วก็ยังคงเป็นอุตสาหกรรมความหวังของประเทศที่จะทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัว ถ้าเศรษฐกิจฟื้นตัวก็ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนก็จะดีขึ้น สิ่งที่เราพูดถึงเรื่อยๆเลยเนี่ยทางการเนี่ยก็คือจะโฟกัสกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพ ไม่ใช่การมุ่งเน้นจำนวนนักท่องเที่ยวเช่นที่ผ่านมา เขาไม่ได้เพิ่งพูดหรอกเขาพูดมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว ที่คนเยอะมากจนกระทั่งรับไม่ไหว คือมันไม่เชิงเยอะจนรับไม่ไหว แต่เป็นเชิงว่าทัวร์ศูนย์เหรียญอะไรเงี้ยที่กินของจีนใช้ของจีนแต่มาเที่ยวไทยอย่างเงี้ยก็เงินทุกอย่างไปอยู่ในผู้ประกอบการจีนหมดเลย คนพูดเนี่ยก็เป็นที่ปรึกษาของท่านผู้นั้นเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว เขาเน้นว่าการกลับมาเปิดหลังโควิดตรงเนี้ยที่จะให้ฟื้นฟูให้จำนวนนักท่องเที่ยวกลับมาเนี่ยจะต้องไม่เหมือนเดิม เพราะแบบเดิมการท่องเที่ยวของเราเน้นปริมาณแบบทำมากได้น้อย ก็เลยตามหัวข้อตัวเลขนักท่องเที่ยว สี่สิบ ล้านคน แต่หลังจากนี้เราทำแบบเดิมไม่ได้ จริงๆ สี่สิบ ล้านก็ถือว่ายังรับได้อยู่นะ เราจะโฟกัสก็คือนักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ และนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ๆ ที่ยินดีจะใช้จ่ายมากขึ้น คำนี้ต้องเน้นประจำ เพื่อแลกกับประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ดีๆ ซึ่งในอนาคตก็ไม่มีความจำเป็นว่าต้องมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติในปริมาณเท่าก่อนโควิด ก็คือจำนวนนักท่องเที่ยวสูงสุดเกือบ สี่สิบ ล้านเนี่ย เราจะหยุดอยู่ที่ตรงนี้ละ เราอยากจะให้มันมากขึ้นละ เราจะเน้นว่าเออคนน้อยแต่ว่าใช้จ่ายเยอะขึ้น เราจะเปลี่ยนแล้วนะ เราจะไม่ได้เป็น cheap destination อีกต่อไป เราจะไปสู่ high value responsible tourism sustainable tourism โอ้โห ก็ในความรู้สึกของเพื่อนๆคิดว่าถ้าพูดถึงต่างชาติที่เขาอยากมาไทยอันดับหนึ่งเลยเรื่องคือเรื่องของอะไร บางคนอาจจะเป็นบอกว่าเป็นอาหารชายหาดหรืออะไรแต่ว่าเอาว่าอันดับแรกๆเลยแน่ๆเลยก็คือราคา เพราะว่าถึงแม้อาหารจะอร่อยแค่ไหน มีชายหาดหรือว่าคนเป็นมิตรแค่ไหน แต่ถ้าราคามันแพงก็อาจจะตัดสินใจยาก สิ่งที่ทางการท่องเที่ยวเขาอยากจะทำมากเลยคือเจาะ niche market ก็คือกลุ่มเฉพาะที่ไม่ได้กวาดหมดทุกกลุ่ม อย่างเช่นกลุ่ม Luxury กลุ่มหรูหรา กลุ่ม Workation กลุ่มคนมาทำงาน กลุ่ม Medical and Wellness กลุ่มคนมาดูแลสุขภาพและรักษาพยาบาล สร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวพัฒนาสินค้าและบริการใหม่ๆ กำหนดจำนวนคนเข้าสถานที่เที่ยว นี่เชื่อมโยงท่องเที่ยวกับชุมชน และสิ่งสำคัญคือเป็นการใช้ภาคการท่องเที่ยว เป็นช่องทางแก้ปัญหาการกระจายตัวรายได้ของประชาชน เพื่อให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างยั่งยืน สิ่งที่อ๊อฟสงสัยคือเขาก็จะพูดมาตลอดอยู่แล้ว ซึ่งเราก็นำเสนอตลอดว่าเขาอยากจะ ได้จำนวนคนน้อยลง แต่ว่าใช้จ่ายกันมากขึ้น แล้วสิ่งที่เขาจะทำคืออย่างไร ที่แน่ๆโผล่มาแล้ว แน่ๆก็คือจำกัดจำนวนคนเข้าสถานที่เที่ยว และนั่นไม่ก็หมายความว่าราคาตั๋วค่าเข้ามันก็ต้องแพงขึ้น แต่จำที่ออฟพูดตอนแรกๆได้ไหมครับ ว่าบอกบอกว่าเราควรจะตั้งเป้าในการปรับปรุงตัวเองก่อน ทั้งสถานที่ทั้งความสะดวกความสะอาดอะไรต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวคนเขาก็ยอมจ่ายแพงขึ้นเอง นี่คือสิ่งที่ออฟเชื่อมั่น แต่ในนี้ดูว่าเขามีพูดถึงไหม นอกจากนี้ยังต้องทำให้ไทยเป็น destination ที่เที่ยวได้ทั้งปี มีลูกค้าทุก season อ่าส่วนมากหน้าฝนจะไม่ค่อยมีลูกค้า มันจะตกแล้วตกอีกตกแล้วตกอีก เอ่อในช่วงไตรมาสสี่ถึงไตรมาสหนึ่งเนี่ยเป็นตลาดยุโรปหนีหนาว ไตรมาสสามเป็นช่วงฤดูฝนจะเป็นตลาดตะวันออกกลางที่หนีร้อนมาหาฝน เอ๊ะยังไงวะ คือประเทศเขาไม่ค่อยมีฝนเขาก็เลยชอบฝนอย่างเงี้ยเหรอ เออนักท่องเที่ยวที่มาเมืองไทยเขาก็คาดหวังว่ามาแล้วจะต้องเจอธรรมชาติที่ฟื้นกลับมา ไม่เจอการเอารัดเอาเปรียบ มาเจอสินค้าและบริการรูปแบบท่องเที่ยวใหม่ๆ เดี๋ยวนะ ไม่เจอการเอารัดเอาเปรียบขอไฮไลท์ หมายความว่าราคาสองมาตรฐานจะไม่มีหรือยังไง เพราะว่ามันระบาดไปหมดนะ <laughs> ไม่ได้มีแต่ของภาครัฐหรอก ไอ้ที่ค่าเข้าอุทยานคนไทย ยี่สิบ ต่างชาติ สองร้อย ปัจจุบันก็เป็น สี่ร้อย ห้าร้อย แล้วอย่างเงี้ย อันนั้นคือของภาครัฐทำเองเลย ส่วนของในเมืองก็เน้นว่าเฉพาะจังหวัดท่องเที่ยวนะ จังหวัดทั่วไปที่นักท่องเที่ยวเขาไม่ค่อยได้ไปคงไม่มี ก็คือเวลาทั้งพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลาย หรือแม้กระทั่งในห้างก็เป็นค่าเข้าอย่างของภูเก็ตอย่างเงี้ย อควาเรียมของในห้างอะนะ คนไทยราคาหนึ่งต่างชาติราคาหนึ่งเหมือนกัน หรือไปซื้อของเอ่อซื้อเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าก็คิดราคาต่างชาติแพงกว่าของคนไทยเหมือนกัน หมายถึงเรื่องนี้หรือเปล่า ไม่เจอการเอารัดเอาเปรียบเนี่ย สุดท้ายเราก็อยากจะได้ให้เขาใช้จ่ายเยอะขึ้น ก็ปกตอนนี้ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น ต่อคนต่อทริป แต่ว่าเขาอยากได้ แปดหมื่น บาทต่อคนต่อทริป หรือมากกว่าก็เป็นไปได้ ประเด็นสำคัญและเป็นเรื่องใหญ่ของการท่องเที่ยวหลังจากนี้คือ เมื่อมีการเดินทางกลับเข้ามาแล้ว จะทำยังไงให้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาแล้วไม่ผิดหวังก็ตามหัวข้อเลย พบแหล่งท่องเที่ยวสินค้าและบริการของประเทศที่มีคุณภาพตามที่โปรโมทออกไป แล้วเขาจะทำได้จริงไหม เพราะว่าของเดิมราคาถูกมาแล้วผิดหวังก็อ๋อโอเคโอเคหยวนๆกันไปมันถูกอยู่แล้ว อันนี้แพงขึ้นแล้วยังผิดหวังอีกทีนี้แหละ ทีนี้แหละ ตอนนี้ในแผนของทางการท่องเที่ยวเนี่ยมีแผนชัดเจนเลยคือเน้นจับคุณภาพกลุ่ม High Value แต่ปัญหาคือยังขาดการนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อทำให้แผนเกิดขึ้นจริง เนื่องจากทางททท.เนี่ยมีหน้าที่ขายขายขาย อ้อไม่ใช่มีหน้าที่กระตุ้น demand เป็นหลัก ไม่ได้ดูแล supply chain ทั้งหมด แต่เชื่อ ชื่อมันคือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะ ชื่อคนเขาดูแล้วเขาก็นึกว่าคุณทำได้หมดไงจริงแล้วก็คือมีหน้าที่กระตุ้น demand เป็นหลักอย่างที่เขาบอกอ่ะก็คือไม่ได้ดูแลทั้งหมด งั้นควรจะเปลี่ยนชื่อไปเป็นอะไรอ่ะกรมประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว เขาก็บอกว่าลำพังแค่กระทรวงท่องเที่ยวและทางการท่องเที่ยวเนี่ยคือเป็นการตอบคำถามของเมื่อกี้เสร็จเลยไม่มีอำนาจในการที่จะจัดการเพราะเกี่ยวข้องกับทั้งคมนาคมสาธารณสุขมหาดไทยและอื่นๆอีกมากมาย ส่วนว่าประเทศเราการบริหารไม่ค่อยดีนั่นเอง เพราะว่าเพราะว่าในเมื่อตั้งหน่วยนี้มาเนี่ยควรจะให้อำนาจในการดูแลได้ครอบคลุมใช่ไหมอันนี้คืออ่ะเดี๋ยวพวกสนามบินอ่ะไปคมนาคมพวกต่อวีซ่าอะไรก็ไปมหาดไทยอ่ะพวกอุทยานพวกทะเลการดูแลสภาพแวดล้อมก็ไปกระทรวงทรัพย์อีกวันนี้เขาพูดเหมือนกันเลย เนื่องจากภาคการท่องเที่ยวเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานเรื่องนี้ต้องทำให้เป็นวาระแห่งชาติตั้งเป็นวอลลุ่มให้คนที่มีบารมีอย่างมากมาสั่งการ เอาเขาชอบอยู่แล้วนี่เขาก็ชอบโฆษณาว่าเป็นเพราะเขาเปิดประเทศน่ะท่านผู้นั้นน่ะก็เลยทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเห็นไหมแล้วทำไมเขาจะไม่รีบทำอ่ะเอ่อให้ทางท่านนายกเนี่ยมานั่งเป็นหัวโต๊ะเหมือนกับที่ทำแผนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ในปีสองห้าหกสี่เพื่อให้ทุกคนเนี่ยไม่ทะเลาะเออไม่ใช่เพื่อให้ยกระดับมาตรฐานทั้ง supply chain ก็คือทุกคนต้องทำไปในแนวทางเดียวกันครับแล้วก็สิ่งที่มันไม่มีทางเป็นไปได้ในประเทศเราก็คืออันนี้เขาบอกว่าททท.ก็ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานประสานและเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการแก้ปัญหาเท่านั้นแต่ถ้าจะยกเครื่องอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็ต้องบูรณาการให้ทุกหน่วยงานทำงานร่วมกันสร้างกลไกขับเคลื่อนผมอยู่ในระบบราชการมานานทราบดีว่าเรื่องนี้เป็นโจทย์ใหญ่ครับก็ร้องเพลงรอกันต่อไปเพราะว่าพอพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บอ่ะไปติดอีกแล้วก็คือผมอยากจะปรับปรุงเรื่องนู่นนั่นนี่นะไปติดอีกแล้วที่หน่วยงานอื่นติดอีกแล้วและหน่วยงานอื่นก็บอกว่าจะหาเหาใส่หัวเขาทำไมเขาอยู่เฉยๆเขาก็ได้เงินเดือนอะไรของเขาเท่าเดิมอยู่แล้ว ก็ต้องรอรัฐบาลใหม่อีกเพราะว่าชุดนี้เหลือเวลาทำงานอีกไม่นานประมาณสามเดือนเท่านั้นสงสัยต้องรอนายกคนใหม่ซึ่งอาจจะหน้าเดิมก็ได้ก็รอให้มานั่งหัวโต๊ะแล้วเขาก็ย้ำว่าส่วนของงบประมาณดำเนินการแนวทางที่ดีสุดคือการเก็บค่าธรรมเนียมท่องเที่ยวที่เรียกว่าค่าเหยียบแผ่นดิน จะเป็นลูกค้า High Value จากค่าเหยียบแผ่นดินซึ่งมีแผนเก็บจากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทย ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างคิดว่าแนวทางการปรับปรุงของทางการท่องเที่ยวเนี่ยโอเคไหมก็ลองให้ความเห็นกันได้ที่คอมเมนต์นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ